สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับ กลับมาอยู่กับผมบอยอีกครั้งนะครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับ ผมมารีวิวให้ดูกันนะครับ มีรถสวยๆมาเสิร์ฟพี่ๆกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นคิวของตัว Altis นะครับ ตัว 1.8 ตัว V นะครับ เกียร์ออโต้ปี 2015 คันนี้เลขไมล์ 181,000 โลนะครับ ราคา 459,000 บาทนะครับ รถสภาพสวยๆเดิมๆนะครับ จากทางโรงงาน ไม่มีการตัดต่อตัวถังทำสีหรือว่าน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมารับชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยแล้วกันนะครับ ด้านหน้านะครับเดิมๆเลยนะครับ เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ นี่นะครับ ให้ดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับ ผมกระจังหน้าโครเมียมนะครับ สำหรับตัวไฟหน้านะครับ ใสๆสวยๆ ตัวนี้เรามีการทำสปาให้เรียบร้อยนะครับ มีไฟ daytime มาให้พร้อมนะครับ นี่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ใสๆนะครับ ตัวนี้เราทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ผิวพรรณต่างๆนะครับของตัวรถนะครับเหลี่ยมสันต่างๆ สีเดิมๆนะครับ ใสๆบางๆแบบนี้นะครับ ยังเป็น งานเดิมจากทางโรงงานนะครับ ส่วนของด้านข้างนะครับ ผมนี่ครับ ผิวพรรณต่างๆนะครับ เหลี่ยมสันต่างๆมีให้เห็นนะครับ ตัวล้อนะครับ เป็นตัวล้อที่เปลี่ยนมานะครับสำหรับล้อคันนี้นะครับ เป็นล้อขนาด 17 นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ได้ยาง Bridgestone นะครับ ปียางนะครับ ปี 2021 ดอกยางยังเหลือๆนะครับ นะโช้คตัวนี้มีการเปลี่ยนมาด้วยนะครับสำหรับลูกค้าเจ้าของเดิมเปลี่ยนให้นะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับ เป็นตัว Dual VVTi ขนาด 1.8 นะครับ กระจกมองข้างสีเดียวตัวรถ มีไฟเลี้ยวตัดงานโครเมียมสวยงามแบบนี้เลยนะครับ มือจับสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีงานโครเมียมแบบนี้ด้วยนะครับ กระจกเดิมแท้โรงงานนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนมานะครับ ตัวนี้เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ทั้ง 4 บานนะครับ คิ้วกันสาดพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับ สเกิร์ตมีให้รอบคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่มาดูในส่วนของ เนี่ยครับ มีติดเบ้ากันรอยนะครับ มาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้เจ้าของเดิมติดมาให้นะครับ พร้อมใช้งานเลย นะครับ ท้ายเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักหรือว่าโดนจิ้มตูดมาแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่ให้ดูสภาพงานเต็มๆเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ไฟเบรกต่างๆ ไฟเดิมนะครับ โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับ โลโก้ 1.8 ตัว V นะครับ ไฟนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ สภาพไฟสวยๆเดิมๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้ครบแบบนี้สวยๆเท่ๆนะครับ ไฟเบรกตัวที่ 3 มาให้นะครับ ภายในนะครับผม ห้องสัมภาระนะครับ ถือว่ากว้างขวางนะครับสำหรับตัวรถรุ่นนี้นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์อะไหล่นะครับเนี่ยมีพรมตรงนี้ให้ด้วยนะครับ อุปกรณ์อะไหล่ยางอะไหล่มีพร้อมนะครับแม่แรงพร้อมนะครับเดี๋ยวชุดเครื่องมือเดี๋ยวติดไปให้อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวรอยซิลิโคนทางมะพร้าวนะครับผมยังอยู่ให้เห็นนะครับรถไม่มี โดนทำสีมานะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับไม่มีรอยขยับรอยโดนขันโดนแกะออกไปนะครับ เกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ สภาพรถเดิมๆนะครับ ผิวพรรณฝั่งนี้นะครับใสๆสวยๆนะครับ ผิวพรรณใสๆสวยๆนะครับเดี๋ยวดูตรงรอยตรงนี้อ๋อเป็นรอยขี้นกนะครับ นะนกน่าจะบินเข้ามานะครับ ผิวพรรณเดิมๆนะครับ เข้าไปดูนะครับด้านในกันบ้างนะครับ นี่ครับ ตัวกันสาดตรงรุ่นนะครับ มาเปิดดูภายในกันนะครับ มาเดี๋ยวเข้ามาดูกันนะครับผม ภายในจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ครับตัวกุญแจนะครับได้เป็นกุญแจรีโมทนะครับเป็นกุญแจ Immobilizer นะครับสามารถปลดล็อกรถตรงที่มือได้เลยนะครับ ตัวกระจกเป็นตัวไฟฟ้า4บานออโต้ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ตัวนี้ได้เป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เบาะหนังสีดำนะครับไม่มีรอยช้ำตะเข็บเดินได้ต่างๆ อยู่ครบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นะเบาะสภาพถือว่า ใหม่มากๆนะครับสภาพเบาะนะครับ สวยๆมีการปรับสภาพมาให้สวยๆนะครับ พวงมาลัย multifunction cruise control ครบนะครับ นี่ครับจอเรือนไมล์นะครับต่างๆนะครับ มี push start มาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่มาดูในส่วนของกระจกนะครับได้เป็นกระจกตัดแสงออโต้ด้วยนะครับผมฟังก์ชันจัดเต็มแน่นอนสำหรับคันนี้ หน้าจอนะครับผมครบๆเลยนะครับ Navigator พร้อมกล้องถอยนะครับ นี่นะครับมาแบบเดิมโรงงานมาเลยนะครับ แอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะครับผมเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบนี้เลยพร้อม ตัวแดชบอร์ดด้านบนนะครับสภาพสวยๆนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับสภาพใหม่ๆเลยนะครับ รถแทบไม่จอดตากแดดนะครับคันนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ นี่ดูเดินไมล์กันนะครับ นี่ เดินไมล์ 181,000 โลนะครับ หน้าจอทำงานนะครับแอร์ปรับอุณหภูมิแบบอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ นี่ครับภายในสวยๆนะครับเบาะผู้โดยสารสภาพใหม่ๆดีๆนะครับ นี่เบาะสภาพ เดินตะเข็บเดินได้ต่างๆนะครับอยู่สวยๆครบๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับสวยๆเลย นะครับได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูเต็มๆกันฝั่งผู้โดยสารนะครับ นี่ครับสภาพเบาะตัวนี้ก็ สามารถดึงออกมาได้นะครับผม นะเป็นพนัก พิงแขนได้นะครับแล้วก็มีที่วางแก้วครบนะครับ นะจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัวหายากมากๆนะครับตัว B โครงสร้างต่างๆหัวน็อตต่างๆนะครับเดิมๆนะครับไม่มีรอยถูกขันถูกขยับออกไปนะครับ ซอกหรือประตูนะครับพวกรอยแต้มสีต่างๆก็ยังอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวพามาชมในส่วนของ ภายในห้องเครื่องกันบ้างแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาชมกันสักครู่นะครับ ภายในห้องเครื่องครับสะอาดสะอ้านนะครับตัวเครื่องยนต์นะครับเบนซินดูโอ VVDI ขนาด 1.8 ลิตรนะครับ ภายในนะครับผม แห้งๆสะอาดสะอ้านแบบนี้รอยแต้มสีจากทางโรงงานก็ยังมีให้เห็นเด่นชัดนะครับผม ไม่มีรอยคราบน้ำมัน ไหลเยิ้มนะครับ สะอาดสะอ้านมีการทำสปาเรียบร้อยนะครับ พวกเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับจากทางโรงงานหัวน็อตต่างๆนะครับผมไม่มีรอยถูกขยับ สติกเกอร์มอกสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบที่ฝากระโปรงนะครับตาปั๊มโตต้ายังอยู่ครบนะครับ หัวน็อตนะครับไม่มีขยับนะครับเบ้าโช้คนะครับเม็ดอาร์ตต่างๆเรียงตัวสวยงามนะครับคานด้านหน้าตรงๆนะครับน็อตลูกกลมๆนะครับอยู่สวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีบิดมีงอนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับรถคันนี้โครงสร้างเดิมๆแน่นอนนะครับรับประกันได้นะครับรถที่เพชรยนต์นะครับ รถต้องสวยนะครับโครงสร้างต้องเดิมนะครับสีเดิมนะครับ นะรถทุกคันนะครับตรวจสอบได้นะครับตรวจสอบประวัติที่ศูนย์ได้เลยนะครับคันนี้ ตัว Toyota Altis นะครับผม 1.8 ตัว V นะครับเกียร์ออโต้ ราคา 459,000 บาทถือว่าไม่แรงนะครับได้ตัวสวยๆแบบนี้ไปนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% นะครับยังไงฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับก่อนจากการรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ